โนดแซมกับโนดแซมกระรัดเพชรกับโนดแซมกระรัดเพชรนายเชียนว่าใช่กับ ขาวพูนทรัพย์กับขาวพูนทรัพย์นายนิกรครองม้วนกับตีมานนายลิขิตกับ ดำกับข้าวข้าวกับดำกันในจอทีวีดำกับข้าวข้าวกับดำ วางเดิมพันกับวางเดิมพันกัน มากมายเยอะแยะตาไปจังเลย แต่กับบรรดามิตรรักแวนว่ากับหมากไม้กายของเยอะแยะหนึ่งจากเป็นกุยพิเศษกับกุยพิเศษ จนกันไล่เบียร์ไล่ตัง เดินดำปั้นน้องเดินเดินปั้นบางส่วนครับเดินบางเดินปั้นบางส่วนอยู่ในตรอบก็อยู่ในตรอบครับตรอบอยู่นี่นี่ครับ ชั้นที่หนึ่งกับคนหมากับชั้นที่หนึ่ง กับนี้ครูประวัติศาสตร์กำลังเหลือแล้วครับ ครูประวัติศาสตร์ ข้าวกับดำแล้วครับ คุณว่าอยู่ดีอยู่รอดตั้งกูครับบอกไม่ได้ว่านี่ทุกจับกันแล้ว ว่าใครจะอยู่ใครจะไปในนาทีนี้ จะจนนานจนเร็วแค่ไหนกับรอยยอดมันยาวดีที่ควันดังกูนี่ ยอดต่อยอด ดำเป็นรองนะครับดำเป็นรอง18กับมาที่กับมาที่ นี่ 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 เจ็บลูกนี้โตขึ้นทันทีโตขึ้นทันที นี่ นี่ ยอดต่อยอดเจอกัน พลาดแล้ว1 นาทีพลาดแล้ว1 นาที พลาดแล้ว2 นาที นี่ นี่ยก เป็นเรือครับ นี่ ได้จังหวะก้าวลำเดียวก่อน นี่สู้กันนกทีเดียว นี่ นี่ ผ่านแล้ว4 นาทีผ่านแล้ว4 นาที นี่ กดลูกนี้เข้ากดลูกนี้ด้วยดำตีขึ้นมา ก้าวบ้าไป สมศักดิ์ศรีครับ สมศักดิ์ศรีว่าเวลาครับสมศักดิ์ศรีว่าเวลานี่ นี่ ดำตีขึ้น นี่ เสียงคนโอ้ยดำกี่ออกนะครับกี่แตก แสดงอาการว่าแรงจะหมดไปในกลางหน้าเร็วๆนี้ก็ไปนั้นครับ ดำไปลังได้แล้ว เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนี่ แต่ครับ นี่ ก้าวด้วยดำดำด้วยก้าวนี่ลูกนี้ มีโอกาสชนะตรงครับลูกนี้ไม่นะยังมีโอกาสตรง ลองกับแจ้งก้าวแจ้งออกนี่ยัง ก่อนนี่ดำก็มีโอกาส ดำก็มีโอกาส ไอ้ก้าวกันเลยนี่ ก้าวโตขึ้นมามีโอกาสด้วยกันทั้งสองฝ่าย นาทีนี้เป็นกล้องดำอีกครั้งนี่9 สุด นี่เจ็ดยิกร่องทีเดียวครับเจ็ดลายร่อง นี่ ใจจังหู นี่ควายดำปลายยอด เราทำเป็นดีวีดีนะครับความคมจัดสูงครับ คะแนนนี่แต่งยิ้วแต่งโอ้ดอกตั้งจุด62นะ18มีต่อมีรองนะครับนาทีนี้ดำเป็นรอง18ที่บ้านมาราคาอยู่ที่ควายข้าวตลอด พลาดแล้ว9 นาทีกว่าแล้ว นี่ควายดำมีปลายยอดแควกไปกัน นี่ ควายข้าวกับปอแปเต็มที่กับนาทีนี้ ข้าวกับ ปอแปเต็มที่ ข้าวหรือดำดำหรือข้าว หัวใจหรือ กลองม้วนกับข้าวกลองม้วนดำหัวใจกับ นี่ จังหวะก้องควายดำ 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 จังหวะก้องควายดำนี่ จังหวะก้องควายดำเป็นโอกาสต้องก้องควายดำ นี่เป็นโอกาสต้องก้องควายขาว นี่ เหนื่อยเยอะมากแล้วข้าวเยอะมากเป็นครั้งไหนครับ12 นาที12 นาที นี่ข้าวเบาลงแล้วตาตั้งข้าวเบาลงแล้วค่อนข้างจะเบาแล้ว นี่แต่ดำนี่บอกว่าไปไหม <laughs> ข้าวอันเบาแต่ดำนี่บอกว่าไปไหม มันก็เหนื่อยครับลงไปติ้มลงไปแต้งกันครับ นี่เราใช้กันแบบยาวๆใช้กันแบบยาวๆ นี่ไอ้ดำไปรือไม่ค่อยดีนะที่ตายๆวันนี้ เป็นจังหวะของควายข้าวมังควายจังหวะของควายข้าวมัง ข้าวเดินข้าวเท้าเข้าไปนี่ ลูกนี้นี่ ข้าวยังมีลูกอดต้นลูกความพยายามลูกกายัน ก็บอกเลยแต่นี่เหยียบแล้วแหละ ก็บอกใหญ่ข้าวเนื้อแล้วข้าวเนื้อแล้วข้าวไปเลยนะก็บอกไปนั่นเก็บจากเลย นี่คนเดียวกับไอ้ข้าวมาแล้วก็วิจารณ์ว่าข้าวนี่จะเหนื่อยแล้วก็เก็บจาก เพราะดำอาจจะมีกอกซ่องกอกซ้ำ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเพราะฉะนี้ พลัดกันรองพลัดกันต่อแล้วดี ดำขึ้นมาตีตามเบอร์ได้นะครับ นี่ดำมีประโยชน์ นี่ จังหวะนี้ นี่ ฝ่ายข้าวยังงัดไปได้ นี่ดำแล้วดำได้แล้วดำได้ดำได้ก็แรงนี่ ขึ้นที่ปลาร่องครับขึ้นที่ปลาร่องขึ้นที่ปลาร่องนี่ ข้าวยังตั้งยอดโซ่ครับข้าวยังตั้งยอดโซ่ ข้าวยังตั้งยอดโซ่ยังที่บอกว่าเม็ดเลยเม็ดเลย ไม่มีก๊อกพิเศษ มันควายดำ แล้ว18 นาที นาทีนี้คงบังคงอะไรกันเรียบร้อยแล้วสำหรับตัน รอง แต่ตันตีโต้เก็บพึ่งเรามาระวังครับ นอกจากแค่เดียวแล้วข้อคาดกันแล้ว <laughs>
คงมาได้บางเดียว
ควายข้าวออกอาวุธได้แล้วนะครับต้องเข้าใจนะครับข้าวถึงมันจะเป็นรองลึก แต่ลืมไปออกอาวุธได้บ้างแล้ว19 นาทีบ้านแล้ว
มันพันสองแสนหายแล้วไม่ฟื้นแล้ว
นี่ ดำไปลังเลยล่ะครับ ควายดำอย่างจีติดตลอด นี่ นี่ ควายดำกับตาอย่างแววเข้ากับตาอย่างแววนี่ นี่
อ๋อปิ้งกับไปต้า
ได้ไม้เดียวครับได้ไม้เดียวกลางตีสองครับกลางตีสองในนาทีตีแปดครับ ก็ยอมแพ้แล้วครับก็ยอมแพ้แล้ว
นายอาพันธ์ให้บัตร
21 นาทีกับ21 นาที ก็ฝ่ายดำนะครับ หัวตายจะนาหัวเนื้อก็หัวตายจะนาหัวเนื้อ
ใช่ เราเด็กไปได้เหรอ
สนุกเลยนะครับสนุก กับก็ มากมายกายกองเยอะแยะแต่ไปเดี๋ยวกับคนหล่นกระน้ำ ฝ่ายข้าวกับฝ่ายข้าวก็จนดีนะครับแต่วันนี้แพ้กับแพ้ อึดสู้ทนดีนะ